กระจกข้างนะคะ เรามาดูกระจกข้างกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกระจกมองข้างของ NISSAN BIG M NISSAN BIG M รุ่นแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นข้างขวาสีดำ Big M เราเหลือแต่รุ่นนี้เราเหลือแต่ข้างขวานะคะ ข้างซ้ายหมดแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมหมดแล้วหมดเลยค่ะ เราไม่ได้เติมสต็อกนะคะ สินค้าของเราหมดแล้วก็คือหมดเลย โอเค ด้านตัวยึดนะคะ ขายึดของเขาจะลักษณะแบบนี้นะคะ มีรูแบบนี้ค่ะ รูในประมาณเป็นเกลียวนะ ประมาณห้ามิลนะ ค่ะ ประมาณห้ามิลนะคะ ทั้งสามรูเลย แล้วก็เดี๋ยวเราวัดจุดกึ่งกลางให้นะคะ เผื่อลูกค้าจะนำไป เทียบใส่แปลงใส่นะคะ จะได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ สี่สิบมิลนะคะ จุดกึ่งกลางของรูนะคะ แล้วก็มาจุดนี้นะคะ จุดนี้ก็วัดตัวเดิมนะคะ จุดกึ่งกลางของรูจะอยู่ที่หกสิบสามมิลนะคะ หกสิบสามมิล แล้วก็มาที่จุดนี้นะคะ จุดนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดมิลนะคะ ตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาวัดนะคะ ตัวนี้เขาวัดไม่ยาก เราวัดด้านนี้แล้วกันนะคะ อยู่ที่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ สิบห้าเซนติเมตร แล้วก็ประมาณกลางๆนะคะ ประมาณกลางๆ สิบเก้าเซนติเมตรค่ะ อ่ะ เดี๋ยววัดต่อตรงนี้ต่อให้นะคะ ตรงนี้ก็ประมาณ สิบสี่เซนติเมตรนะคะ ไม่ถึง ประมาณ สิบสามจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ข้างนี้นะคะ ข้างนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าเซนติเมตรนะคะ แล้วก็เหลี่ยม เหลี่ยมมุมนี้ ประมาณ หกนิ้วครึ่งค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตวัดใหม่นะคะ ประมาณ หกนิ้วครึ่งนะคะ หกนิ้วครึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ วัดตามได้เลยค่ะ